วัคซีนโควิด -19 ยังคงเป็นปัญหาของประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยหรือประเทศที่ยากจนค่ะ เพียงแต่ว่าปัญหาก็จะแตกต่างกันออกไปเป็นคนละแบบ ประเทศที่ร่ำรวยเนี่ยเขามีวัคซีนแต่ว่าไม่มีคนฉีด ในขณะที่ประเทศยากจนมีคนมารอฉีดแต่ไม่มีวัคซีนค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสามารถควบคุมโควิดได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการกลายพันธุ์ เราไปดูผลสำรวจความคิดเห็นของประชากรใน 15 ประเทศของ Morning Consult บริษัทวิจัยและที่ปรึกษาเกี่ยวกับการรับวัคซีน โดยเขาได้ทำการสุ่มสอบถามทุกสัปดาห์ แล้วก็เก็บตัวอย่างรวมกว่า 75,000 ตัวอย่างค่ะ เขาเริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนมีนาคม 2021 และพบว่ารัสเซียกับสหรัฐอเมริกา ถือเป็น 2 ประเทศที่มีคนปฏิเสธ หรือลังเลที่จะเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด -19 สูงที่สุดเลยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยกังวลค่ะ ว่าประเทศที่ประชากรมีอัตราการเข้ารับวัคซีนช้าลง และประเทศยากจนที่เข้าถึงวัคซีนได้น้อย จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ไวรัสกลายพันธุ์นั่นเอง ผลสำรวจรอบล่าสุดระหว่างวันที่ 24-30 สิงหาคม 2021 พบว่ารัสเซียยังคงเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่มีผู้ตอบว่าจะไม่รับวัคซีน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะรับวัคซีนหรือไม่รวมกันเป็นอัตราส่วนที่สูงที่สุดเลยนะคะ โดยสูงถึง 43% ของกลุ่มตัวอย่างค่ะรองลงมาก็จะเป็นอันดับ 2 อย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีผู้ที่จะไม่รับวัคซีน และคนที่ยังไม่แน่ใจรวมกันเป็นอัตราส่วน 27% ค่าเฉลี่ยของทั้ง 15 ประเทศรวมกันสำหรับกลุ่มที่จะไม่รับวัคซีนและไม่แน่ใจอยู่ที่ 14% โดยมีประเทศที่มีคนกลุ่มนี้เกินค่าเฉลี่ย นอกจากรัสเซียกับสหรัฐอเมริกา คือเยอรมนี 19% ออสเตรเลีย 18% ญี่ปุ่น 17% เกาหลีใต้ 16% แคนาดา 15% ส่วนประเทศที่มีคนไม่รับวัคซีนและยังคงเป็นคนที่ไม่แน่ใจเท่ากับหรือน้อยกว่าค่าเฉลี่ย ก็ได้แก่ฝรั่งเศสและอิตาลี 14% สหราชอาณาจักร 12% สเปน 9% บราซิลและเม็กซิโก 8% อินเดีย 6% และจีน 2% ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะเข้าใจว่าคนที่ปฏิเสธวัคซีนเป็นกลุ่มต่อต้านวัคซีนทุกชนิด หรือที่เรียกกันว่า anti-vaxxer แต่การสำรวจในครั้งนี้ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่เป็นเหตุผลหลัก เป็นประเด็นอื่นๆค่ะเหตุผลอันดับ 1 และอันดับ 2 ในกลุ่มที่ปฏิเสธไม่รับวัคซีนหรือลังเลใจของทุกประเทศ นั่นก็คือเขากลัวผลข้างเคียงจากวัคซีน แล้วเขาก็กังวลใจว่าการวิจัยวัคซีนพัฒนาเร็วเกินไปนั่นเอง ส่วนเหตุผลอื่นๆที่ทำให้คนไม่รับวัคซีน เช่น มองว่าวัคซีนไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ไว้ใจบริษัทผู้ผลิตวัคซีน มองว่าตนเองมีความเสี่ยงน้อยที่จะติดเชื้อโควิด -19 นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาดกำลังกังวลกับอัตราการฉีดวัคซีนในโลกที่ช้าลงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศที่ประชากรปฏิเสธวัคซีนในอัตราสูง อย่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกา รวมถึงกลุ่มประเทศยากจนที่เข้าถึงวัคซีนได้ยากค่ะ การไม่ได้รับวัคซีนไม่ใช่ความเสี่ยงของคนคนเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นความเสี่ยงร่วมกันของคนทั้งโลกเลย เพราะอาจจะทำให้มีการแพร่ระบาดมากขึ้น แล้วก็นำไปสู่การเกิดไวรัสกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นได้ ล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาก็ได้ประกาศมาตรการของรัฐบาลกลางที่กำหนดให้ชาวอเมริกันฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ที่เข้มงวดที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ ก็แน่นอนล่ะจะส่งผลกระทบกับชาวอเมริกันถึง 100 ล้านคน ภายใต้ความพยายามที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในสหรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคน บริษัทพนักงานบริษัทใหญ่ที่มีลูกจ้างมากกว่า 100 คนขึ้นไป จะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีน หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องถูกตรวจหาเชื้อทุกสัปดาห์ ซึ่งตามข้อมูลระบุออกมาค่ะว่าเฉพาะลูกจ้างของบริษัทภายใต้ข้อกำหนดนี้ ก็กระทบกับชาวอเมริกันถึง 80 ล้านคนแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีคนที่ทำงานในระบบสาธารณสุขอีกประมาณ 17 ล้านคนที่เข้ารับการดูแลสุขภาพภายใต้โครงการของรัฐ ก็ถูกกำหนดให้ต้องฉีดวัคซีนให้ครบโดสเหมือนกันมาตรการนี้มีผลบังคับใช้ทันทีเลยนะคะ โดยเจ้าหน้าที่รัฐทุกระดับซึ่งยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนภายในเวลา 75 วัน แล้วถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามแล้วก็บุคคลนั้นก็อาจจะถูกสอบสวนทางวินัย และอาจถูกเลิกจ้าง ในกรณีที่ไม่สามารถแสดงหลักฐานได้ตามเกณฑ์ด้านสาธารณสุข ว่าไม่อาจรับวัคซีนได้ด้วยเงื่อนไขเกี่ยวกับสุขภาพ ที่ในกรณีนี้จะต้องเข้ารับการตรวจคัดกรองทุกสัปดาห์แทนค่ะ ส่วนทางกระทรวงแรงงานก็ได้มีการออกแถลงการแยกอีกฉบับหนึ่งว่าบริษัทแห่งใดที่ไม่จัดการให้พนักงานเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ต้องชำระค่าปรับเป็นเงินประมาณ 14,000 ดอลลาร์สหรัฐ คำนวณออกมาเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่ประมาณ 458,080 บาทค่ะ นอกจากนี้รัฐบาลสหรัฐก็ยังมีคำสั่งเพิ่มบทลงโทษปรับเงินเพิ่มเป็น 2 เท่าสำหรับผู้กระทำความผิดด้วยการไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่อใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะทั้งเครื่องบินรถไฟและระบบขนส่งต่างๆเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ตามระเบียบปฏิบัติของสำนักงานบริหารความปลอดภัยการขนส่งซึ่งโทษปรับเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 250 ดอลลาร์สหรัฐและจะมีการเพิ่มสูงขึ้นอีกถึง 1,500 ดอลลาร์สหรัฐถ้าเกิดยังคงกระทำความผิดซ้ำสองแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะบทลงโทษใหม่เนี่ยเขาจะมีการปรับตั้งแต่ 500 ถึง 1,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วถ้าเกิดยังคงกระทำความผิดซ้ำสองก็จะมีการเพิ่มโทษปรับขึ้นมาเป็น 1,000 ถึง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ ส่วนประเด็นการสวมหน้ากากอนามัยบนเครื่องบินก็เป็นประเด็นที่โต้เถียงและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางทีเดียวระหว่างผู้โดยสารที่ไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัยกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินซึ่งต้องการบังคับใช้กฎระเบียบสำนักงานการบินแห่งรัฐบาลกลางสหรัฐก็แจ้งนะคะว่าเมื่อเดือนที่แล้วได้รับรายงานจากสายการบินต่างๆค่ะว่ามีเหตุการณ์ 5,889 รายเกิดขึ้นเกี่ยวกับพฤติกรรมและการกระทำที่ไม่เหมาะสมของผู้โดยสารบนเครื่องบิน และในจำนวน 2,867 ราย คือประมาณ74%เนี่ยจะเกี่ยวกับผู้โดยสารที่ไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัยขึ้นเครื่องบินนั่นเองกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิรายงานด้วยนะคะว่าคำสั่งบังคับสวมหน้ากากอนามัยบนเครื่องบินจะมีผลบังคับใช้ต่อไปจนถึงวันที่ 18 มกราคมปีหน้าค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ